สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับยี่ห้อ AJ นะครับนี่คือ AJ Karaoke นะครับรุ่น AJ TKR 303T นะครับมาพร้อมรีโมทเลยนะครับนี่คือเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสก์นะครับมีช่องเสียบไมค์ได้2ช่องนะครับแล้วก็ volume ไมค์ได้2ช่องนะครับแล้วก็มี Echo ด้วยนะครับแล้วก็เสียบ USB ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่คือเครื่องเล่นคาราโอเกะแบบฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชมครับ AJ คาราโอเกะฮาร์ดดิสก์นะครับรุ่นนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ รุ่น TKR 303T นะครับคุณผู้ชมครับใช้งานได้ปกตินะครับ ตัดเสียงร้องได้นะครับนี่เป็นรีโมทของมันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองดูมาลองเปิดเครื่องดูนะครับผมต่อทีวีไว้แล้วนะครับ ตรงโน้นนะครับต่อทีวีเดี๋ยวผมจะเปิดลองดูนะครับเสียบไฟไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับไฟก็ติดนะครับ สัญลักษณ์ power ก็ ติดมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับนี่มาแล้วนะครับคาราโอเกะฮาร์ดดิสก์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ นี่ครับ ผมไม่มีหนังสือเพลงนะครับแต่ผมจะกดเลขหนึ่งเอานะครับลองกดดูซินะครับมั่วๆไปนะครับ กรุณาเลือกเพลงนะครับมันบอก เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ เดี๋ยวลองถ่านรีโมทอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวลองขยับถ่านดูนะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับ
1 1 1 1
เนี่ยใจสั่งมาครับเดี๋ยวผมจะลองกดเลยนะครับใจสั่งมาครับนี่ครับ ตัดเสียงร้องได้ด้วยนะครับถ้าตัดเสียงร้องให้กดปุ่มตรงนี้นี่ครับ
ได้ยิน เพลงนี้
เดี๋ยวผมจะตัดเสียงร้องนะครับนี่ครับสัญลักษณ์ตัดเสียงร้องนะครับ ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญเพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟังนี่นะครับคาราโอเกะ AJ นะครับ เลื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอไม่เบาเดี๋ยว stop เอาเพลงใหม่นะครับ ลองเอาเพลงใหม่ดูนะครับผมไม่รู้จากชื่อเพลงอะไรผมกดเลขเอามั่วๆเอาไปเลยนะครับเนี่ยกด
2
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
2
โทรหากันหน่อยเพลงโทรหากันหน่อยเป็นเพลงยุคผมนะครับเกมนะครับตอนนี้ผมปิดเสียงร้องไว้อยู่นะครับมีสัญลักษณ์ปิดเสียงร้องนะครับ นี่ครับ ให้กดตรงนี้นะครับในการเปิดปิดเสียงร้องนี่ครับคำว่า vocal นะครับ vocal ตัดลอง เลือกมั่วๆไปอีกนะครับกดมั่วๆไป3 3 3
3 สาม
ยอมตั้งแต่หน้าประตู
สาม สามสามสาม
มันก็มีเพลงทั่วๆไปนะครับ
สาม
คือเราไม่รู้ไงครับ เราก็เลยกดเอามั่วๆเอาก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับ
สอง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  สอง
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเพลงนี้นะครับ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะครับ เพลงนี้ ลองดูนะครับ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ เพลงไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะครับ นี่คือเครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ นะครับ รุ่น TKR-303T นะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะนะครับ คุณผู้ชมครับใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ นี่ครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมี AV นะครับ แล้วก็มี component นะครับนี่ครับมีฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 2,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ